ตอนนี้ถ่ายแบบมาจากคชเลียง จังหวัดสุโขทัย จะเป็นประตูเก่าแก่ แต่สถานที่จริงต้องต้องก้มลอดผ่านเข้าไป นะครับ ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ภาคใต้เริ่มต้นเลยนะฮะ ทางเมืองโบราณก็จะสร้างจากภาคใต้เข้าไปก่อน นะครับ ในยุคแรกเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อยหก เนี่ยจนถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยจะเป็นยุคที่สร้างด้วยปูนนะครับด้วยอิฐ ต่างๆนะครับ ส่วนยุคสองเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมาถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับ โครงสร้างด้วยไม้ ยุคสามนี่ก็เป็นยุคโทรังสรรค์ปลายนาครับ ปีสามสี่ถึงปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของพระบรมธาตุจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้ได้แต่แบบมาจากประเทศอินโดนีเซียครับนะฮะเขาเป็นต้นอาณาจักรของศรีวิชัยทางภาคใต้ เดี๋ยวตลาดโบราณเนี่ยเราจะมาลงกันที่หลังนะครับเพราะตอนนี้คนเยอะมาก อาจจะไปลงที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ ตลาดโบราณแห่งนี้คุณเล็กท่านไปขอหรือถอนมาเลยนะฮะ จาก ที่กรุงเทพที่ยานนาวาครับ เป็นตลาดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่
อ๋อสวยจัง
แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นการรื้อออกเพื่อจะสร้างเป็นปูน คุณเล็กท่านไปซื้อตลาดมาแล้วก็มาสร้างไว้เป็นตลาด ดั้งเดิมเลยในสมัยโบราณนี้นะ เลยเรียกว่าตลาดบกหรือตลาดโบราณ เดี๋ยวจุดนี้เราจะลงมาจุดสุดท้ายนะครับ
ดี
ร้อยกว่าโล
ที่องค์พระนี่เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ซื้อทองคำ อันนี้เป็นพระศรีสรรเพชญสดายานแห่งกรุงศรีอยุธยา ถ้าเราไปจะเห็นเป็นรูปปูนปั้นที่โดนเผารอบคลองไป ในสมัยคราวที่เสียกรุง ตรงนี้สร้างเสร็จแล้วก็จะมีรังผึ้งมาเกาะด้วย นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีในส่วนของพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตรนะฮะ ชื่อว่าในพศห้าพันท่านจะกลับมาบังเกิดเป็นพระเจ้าที่ห้าวันนี้ก็มีลูกเสือเข้าอยู่ด้านในและเป็นฐานกิจกรรมนะครับ เพราะที่นี่เงินเดือนไม่สูง การขึ้นเงินเดือนที่นี่ก็จะไม่มากเพราะฉะนั้นการกินอยู่ที่เนี่ยจะต้องแบบ ไม่ มีฮะมีแล้วก็ ให้พนักงานเนี่ยสวดมนต์ทำวัดทุกเช้า มีวันพระก็จะเอานิมนต์พระแต่ว่าโสกราม เป็นสนามกอล์ฟ นะ อย่าเข้าไปใกล้วัวนะลูกไว้ใจไม่ได้นะลูกนะ ตอนนี้จะเป็นตัวแทนของพระศิวะนะฮะเป็นพระ
ปวดดีค่ะ คุณขึ้นไปดูอันนู้นหรือยังสวยมาก วังพระอินทร์นะคะ สวยมาก
นะครับจังหวัดนครปฐม นี่เรือนของรัชกาลที่หกนะครับ ตลาดโบราณครับเดี๋ยวเราลองชมกัน นะครับ
เด็กกินข้าวตรงศาลาได้ใช่ไหมคะที่เด็กห่อข้าวมา
นั่งกินข้าวตาม
นั่งกินได้ตามศาลาได้เลยครับไม่ว่าด้านในด้านนอกกินได้หมดเลยนะครับ
รักษาความสะอาดและลูกเก็บขยะอะไรให้เรียบร้อย
ใช่ครับเดี๋ยวเรารวบรวมเก็บขยะอะไรเรียบร้อย
อ่าโอเค
จะเป็นตลาดเก่านะฮะแล้วก็โรงเรียนของเมืองโบราณครับทางด้านนู้นทั้งหมดเลย
ไปถ่ายรูป สอง สามค่ะ นี่ไงที่เหยียบกระเทียมบอกขอบคุณคุณโมเดลได้ไหม ได้ซื้อกระเทียมเลยไหม เขาเกียบหม้ออะไรวะเขาเกียบว่าวเรียกว่าอะไรนะเขาเกียบหม้อ ปูหน้าหนูไง เมื่อกี้ตรงที่เราไปซื้อไอติมอ่ะมันมีคำว่าโซนใต้ เราจะเดินกลับไปใหม่ อืมเขาไปถ่ายรูปแล้วส่งไป แล้วเราถ่ายรูปทุกที่เลยเหรอ ทุกภาคปะ ใช้แฟลชดิ เออซอ ก็เอามุมหลังแล้วกันซอได้แค่มุมหลังมุมเดียว ถอยเปล่าถอยเปล่า หามุมไม่ได้อะขอยืมมุมแป๊บนึงเลนมายืมเลน ความสวยนะเนี่ย ดูดิ
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมเดินกัน สองรอบ ซื้อน้ำแถมโอ่ง
จังหวัดราชบุรีนะครับพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่ศิลปะสมัยขอมโบราณเลยนะครับ อเมริกามาก็มาที่นี่เลย ด้านหน้าก็จะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้ที่ทุ่งหนอง
ไปตลาดที่เมื่อเช้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวคนขับรถที่มารับตอนบ่ายจะงง
กล้องคู่กันน้ำไหมอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป น้ำไม่เข้ากล้องเลยเหรอ ไม่อยากฟัง โอ้
รู้เลยค่ะ
แหมละเงือก
ไหนไหนไหนแล้ว แม็กจะอยู่ตรงนี้เหรอ
ไปที่เหลือเราต้องไปด้วยกันให้หมด โอ้จิ้มหัวใครวะ เป็นนกวิดีโอเหรอคะ
หนึ่งสองสาม อ๋อไม่ไป หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สิบวิดิก็สิบวิไง
เอานะ หนึ่งสอง ไม่ไปเอาสิบวิละ